หน่วยวิจัยเทคโนโลยี ceramic หน่วยวิจัยเทคโนโลยี ceramic ศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ เป็นหน่วยวิจัยที่มีความพร้อม และมีความชำนาญในการพัฒนาเทคโนโลยี ceramic ให้เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง ด้วยบุคลากรวิจัยกว่า สามสิบ คน ห้องปฏิบัติการและเครื่องมืออุปกรณ์ที่ทันสมัย ประกอบด้วย ห้องปฏิบัติการการผลิต ceramic ห้องปฏิบัติการ ceramic ประยุกต์ และห้องปฏิบัติการการผลิตและออกแบบสำหรับอุตสาหกรรม ceramic ร่วมกันเป็นนกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนการวิจัยและพัฒนาเทคโนโลยี ceramic สู่ความสำเร็จอย่างไม่หยุดยั้ง หน่วยวิจัยเทคโนโลยี ceramic ได้พัฒนาผลงานวิจัยที่เกิดประโยชน์ต่อภาคอุตสาหกรรม ภาคสังคม และภาคความมั่นคงของประเทศที่สำคัญเป็นจำนวนมาก ผลงานวิจัยแบ่งเป็นกลุ่มต่างๆ ดังต่อไปนี้ เทคโนโลยี ceramic เพื่อพลังงาน ส่งเสริมการพัฒนาพลังงานทางเลือก ผลงานวิจัยสำคัญได้แก่ ceramic membrane ใช้ในการแยกก๊าซไฮโดรเจน ทั้งในแบบของ alumina membrane แพลเลเดียม membrane และ zirconium membrane มีสมบัติในการเลือกผ่านก๊าซที่ดีมาก ทนต่อการใช้งานในอุณหภูมิสูง จึงเหมาะกับการนำมาแยกก๊าซไฮโดรเจนออกจากก๊าซอื่น ๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ใช้ในระบบผลิตพลังงานที่ใช้ก๊าซไฮโดรเจน นอกจากนี้ยังมีการพัฒนา membrane สำหรับใช้ในงานกรองของเหลว เช่น ไส้กรองน้ำที่มีสมบัติการฆ่าเชื้อ เมมเบรน ceramic พรุน หรือ porous ceramic ที่สามารถขึ้นรูปได้หลายรูปแบบ ทั้งแบบท่อ แบบแผ่น หรือรูปร่างซับซ้อนแบบรวงผึ้ง ตัวเร่งปฏิกิริยา ceramic หรือ ceramic catalyst ช่วยปรับสมบัติของน้ำมันเชื้อเพลิงทางเลือก ที่ผลิตจากชีวมวล ให้สามารถนำไปใช้งานได้อย่างเหมาะสม งานวิจัยเกิดขึ้นภายใต้โครงการความร่วมมือระหว่าง MTEC กับพันธมิตรวิจัยในประเทศไทยและประเทศญี่ปุ่น นอกจากนี้ยังพัฒนาตัวเร่งปฏิกิริยา ceramic เพื่อพัฒนาคุณภาพก๊าซเชื้อเพลิง ที่ได้จากการนำวัตถุดิบประเภทวัสดุเหลือทิ้งทางธรรมชาติและชีวมวล มาเผาในเตาเผา gasifier อีกด้วย เทคโนโลยี ceramic สำหรับอุตสาหกรรมก่อสร้าง การพัฒนาวัสดุมาทดแทน การลดความร้อนในอาคารที่อยู่อาศัย และการรักษาสิ่งแวดล้อม ผลงานวิจัยสำคัญได้แก่ เม็ดมวลเบาสังเคราะห์ หรือ G-Rock ได้มาจากการนำวัสดุเหลือทิ้งจากอุตสาหกรรม เช่น ดินตะกอนจากโรงบำบัดน้ำเสีย มาพัฒนาเป็นเม็ดมวลเบาสังเคราะห์ โดยนำมาใช้ผสมในงานคอนกรีตทำให้คอนกรีตมีน้ำหนักเบา มีความเป็นฉนวนคงความแข็งแรง ช่วยลดปริมาณการใช้ผงซีเมนต์ หิน และทราย ใช้ได้ทั้งในคอนกรีตบล็อก คอนกรีตสำเร็จรูป และคอนกรีตลักษณะพิเศษต่างๆ และทำเป็นวัสดุปูพื้นที่ไม่ดูดกลืนความร้อน วัสดุ จีโอโพลิเมอร์ เป็นวัสดุที่พัฒนาขึ้นจากกระบวนการทางเคมี สามารถใช้ทดแทนปูนซีเมนต์ในงานคอนกรีต ทำเป็นวัสดุก่อสร้างและเป็นวัตถุดิบในอุตสาหกรรม ceramic จีโอโพลิเมอร์ไม่ต้องใช้การเผา จึงช่วยลดการใช้เชื้อเพลิงในกระบวนการผลิต ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จึงเป็นวัสดุที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม นอกจากนี้ หน่วยวิจัยยังได้พัฒนาวัสดุเพื่อลดการใช้พลังงาน และรักษาสิ่งแวดล้อมอีกหลายชนิด ได้แก่ กระเบื้องและหินเทียมผลิตจากขยะอุตสาหกรรมหรือขยะชุมชน เนื้อดินและเคลือบ ceramic จากวัสดุเหลือทิ้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระเบื้องและอิฐมวลเบาจากเศษแก้ว เถ้าชีวมวลสำหรับใช้ทดแทนซีเมนต์ และซีเมนต์คอมโพสิตที่ใช้เส้นใยโพลิเมอร์เป็นส่วนผสมในซีเมนต์ เทคโนโลยี ceramic ด้านฟิล์มเคลือบและวัสดุนาโน ผลงานวิจัยสำคัญได้แก่ งานด้านฟิล์มเคลือบผิวเพื่อการใช้งานลักษณะเฉพาะ ได้แก่ การพัฒนาฟิล์มเคลือบวัสดุป้องกันความเสียหายจากความชื้นและน้ำ ซึ่งได้มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีสู่ภาคเอกชนแล้ว การพัฒนากระจกส่องหลังรถยนต์ที่ทำความสะอาดตัวเองได้ นอกจากนี้ยังได้มีการพัฒนาฟิล์มเคลือบมัลติฟังก์ชันที่รวมสมบัติการทนไฟ และการพัฒนาเม็ดสีสะท้อนความร้อน งานวิจัยด้าน Nano Structure Material Synthesis เน้นการสังเคราะห์และประยุกต์ใช้งานวัสดุท่อนาโน ที่ขึ้นรูปด้วยกรรมวิธีทางไฟฟ้าเคมี ที่เรียกว่า Electrochemical Anodization เช่นฟิล์มท่อนาโนไทเทเนียมไดออกไซด์ที่มีโครงสร้างและคุณสมบัติพิเศษเฉพาะตัว ที่เหมาะสมสำหรับนำไปใช้งานหลายด้าน เช่น ทางด้านชีวการแพทย์ โดยใช้ทำเป็นวัสดุช่วยเร่งการแข็งตัวของเลือด และการปรับปรุงพื้นผิววัสดุโลหะที่ใช้ในการแพทย์ เทคโนโลยี ceramic ด้านการพัฒนาชิ้นส่วน ceramic เพื่อใช้งานเฉพาะด้าน ผลงานวิจัยสำคัญได้แก่ การพัฒนาเกราะกันกระสุนเพื่อใช้เป็นเสื้อเกราะ และเกราะในยานพาหนะ คือรถยนต์และเรือ เป็นโครงการที่มีความร่วมมือกับหลายหน่วยงานทั้งภายในและภายนอก โดยหน่วยวิจัยเทคโนโลยี ceramic รับผิดชอบในการพัฒนา ceramic และดูแลการประกอบเกราะเป็นหลัก ปัจจุบันมีการส่งมอบให้แก่กองทัพไทยนำไปใช้จริงในภาคสนามแล้ว ชิ้นส่วน ceramic เพื่องานวิศวกรรม เป็น ceramic ที่พัฒนาเพื่อตอบโจทย์แก่อุตสาหกรรม เช่น การถ่ายทอดเทคโนโลยีหัวพ่นทรายอลูมินา ceramic แก่เอกชน การพัฒนา ceramic ป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตสำหรับงานตัดในอุตสาหกรรมฮาร์ดดิสก์ไดรฟ์ รวมถึงเบ้า ceramic สำหรับเทน้ำอลูมิเนียมหลอม เทคโนโลยี ceramic เพื่อช่วยลดการใช้พลังงานและเชื้อเพลิงในการผลิต ช่วยปรับปรุงการผลิตในอุตสาหกรรม ceramic ลดต้นทุน และเพิ่มโอกาสในการแข่งขัน ผลงานวิจัยสำคัญได้แก่ การพัฒนาเนื้อดินสโตนแวร์เผาที่อุณหภูมิต่ำ มีเป้าหมาย หนึ่งพัน องศาเซลเซียส จากเดิม หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ องศาเซลเซียส และสูตรเคลือบที่เผาที่อุณหภูมิต่ำกว่า หนึ่งพันหนึ่งร้อย องศาเซลเซียส รวมทั้งการพัฒนาเคลือบเอฟเฟกต์ต่างๆ เช่น เคลือบผลึกจากเหล็ก ทองแดง ทำให้เกิดสีสันสวยงาม นำไปทำผลิตภัณฑ์ได้หลากหลาย โดยมุ่งเน้นการสร้างผลิตภัณฑ์ที่เป็นสูตรเคลือบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ได้แก่ การพัฒนาเคลือบใสไร้สารตะกั่วอุณหภูมิต่ำ เพื่อลดผลกระทบของการใช้สารตะกั่วในผลิตภัณฑ์ ceramic นอกจากนี้ยังมีงานวิจัยด้านการทำเนื้อดินคอร์เดียไลท์ของผลิตภัณฑ์ ceramic สำหรับทำอาหารที่ต้านทานการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิฉับพลัน การพัฒนากระเบื้อง ceramic พรุนตัวที่สามารถควบคุมการดูดและคายความชื้น ช่วยควบคุมความชื้นในที่พักอาศัย รวมถึงการสร้างฐานข้อมูลวัตถุดิบ สูตรเนื้อดิน และเคลือบ ceramic ของประเทศไทย ซึ่งได้พัฒนาร่วมกับกรมพัฒนาอุตสาหกรรมพื้นฐานและการเหมืองแร่ กระทรวงอุตสาหกรรม และหน่วยงานวิจัย เอ ไอ เอส ที ของประเทศญี่ปุ่น การนำเทคโนโลยีไมโครเวฟมาพัฒนาผลิตภัณฑ์ ceramic และกระบวนการผลิต เพื่อเป็นการลดอุณหภูมิ ระยะเวลาและพลังงานที่ใช้ในการผลิต เช่น การลดอุณหภูมิและเวลาในการเผาเนื้อดินสโตนแวร์ พอร์สเลน และ ceramic ทันตกรรม ด้วยเครื่องไมโครเวฟ sintering furnace การบ่มซีเมนต์หรืองานด้าน ceramic ชิ้นส่วน ด้วยเครื่องไมโครเวฟ Continuous Drying Chamber การพัฒนาวัสดุกลุ่มอลูมินามัลไลท์เซอร์โคเนีย เพื่อใช้เป็นอิฐทนไฟ ซึ่งภาคอุตสาหกรรมมีความต้องการใช้เป็นจำนวนมาก การนำเข้าจากต่างประเทศมีราคาแพง โดยมีการพัฒนาสมบัติของอิฐทนไฟนี้ให้มีความแข็งแรงเชิงกล ความทนทานต่อการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมิอย่างฉับพลัน และความทนทานต่อการกัดกร่อนของสารเคมี ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา หน่วยวิจัยเทคโนโลยี ceramic ได้ดำเนินงานตามแผนกลยุทธ์ และแผนที่นำทางของศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ ผ่านการดำเนินงานวิจัยในโปรแกรมเทคโนโลยีฐาน เพื่อสร้างองค์ความรู้และต่อยอดเพื่อการพัฒนา การเป็นพันธมิตรวิจัยกับหน่วยงานภาครัฐ และมหาวิทยาลัยทั้งในและต่างประเทศ และการดำเนินการร่วมวิจัย และรับจ้างวิจัยกับบริษัทเอกชนในอุตสาหกรรมสาขาต่างๆ เพื่อส่งเสริมให้ประเทศมีความเติบโตทางเศรษฐกิจ สังคมที่สงบสุข พลังงานและสิ่งแวดล้อมที่มั่นคงยั่งยืน สร้างความเข้มแข็งของประเทศไทย ให้โดดเด่นในภูมิภาค และแข่งขันได้ในเวทีโลกตลอดไป